ทีนี้เดี๋ยวผมเปลี่ยน เอ่อ เข้าไปอีกแล้ว ให้ ให้แดเนียลเนี่ยเลิก cook กับ craft แป๊บหนึ่ง เพื่อที่ว่า เขาจะได้ไป research เนาะ แล้วก็มันมาบุกทางนี้แฮะ สิบเจ็ดกับ สามสิบ สี่สิบเจ็ด ตัวนะ ถือว่า ไม่ถือว่าน้อยมากเลย เทียบกับเมื่อกี้อะ เฮ้ย แต่ว่าผมเพิ่งส่งเมโลดี้ไปอะดิ เออ โอเค งั้นเดี๋ยว เปลี่ยนเป็น night goggle เพราะว่า เวลานี้เดี๋ยวมันน่าจะบุกกลางคืนพอดีครับ อืม ทันอยู่มั้ง โอเค แล้วก็ดาบมันเลย อืม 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 เยอะ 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 เออ ดีนะว่ามัน มันเป็นหนอนกับมันแรงกับมันวิ่งช้า แปดกับยี่สิบสอง เออ เฟลสมอลสมูทเมทิโอไลท์ครับ คือแบบ เจอแบบ ของดีอ่ะ เจอของดีเลย ก็ แล้วก็แบบ <laughs> เมโลดี้แบบ อยากเก็บเป็นเครื่องรางอะนะ ผมก็เลยเออ โอเค ก็ ก็ไปรางดีแล้วกันนะ เออ เออ เหลืออีกสิบสองตัวแฮะ อืม มันซ่อนอยู่แถวนี้ใช่ไหม หมดแล้วยังเนี่ย หมดแล้ว อืม ถ้าเป็นพวกเนี้ยสองคนก็ สู้ได้นะ เอ่อ คือ คือ คือแดเนียลเต็มหมดแล้วอะ <laughs> ก็ ก็แยกชิ้นส่วนมันแล้วกันเนาะ ไอ ไอเครื่อง เครื่องนั้นแหละที่เราเคยเจอครับ ที่นี่ผิดคาดแฮะ นึกว่าแบบจะ จะกินตอนกลางคืนพอดีอะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวให้ถอด night goggle ออกเนาะ ผมจะไล่เคลียร์นี่แล้วกัน เอา silicon deposit เนี่ยให้หมดเลย มันก็เก็บ Spaceship The Beast ตัวนี้ครับ แต่คราวนี้เป็นลาล่าไปนะ เพราะว่าผมจะให้แดเนียลอยู่ อยู่ research เนี่ย เนอะลืมตั้งตัวนี้เป็น until แฮะ ห้าร้อยพอ แล้วก็ช่วงนี้ไม่ใช่ช่วงเก็บเกี่ยวแล้ว ไม่ใช่ช่วงเก็บเกี่ยวแล้วผมก็จะให้แดเนียลเลิก เลิกเก็บเกี่ยวไป ผมยังไม่โละอันนี้นะ จนกว่าว่าเราจะพิสูจน์ได้ว่าไอ้เจ้าป้อมตรงเนี้ยมันใช้ได้ดีกว่าครับ แล้วผมก็จะได้แบบ <laughs> ยุบ ยุบมันทิ้งนะ <laughs> แบบที่แบบตากตำสร้างมา สองสาม ปีอะนะ โอเคได้ซิลิคอนกับ stone อืม ก็ให้มาไมตัวนี้ด้วยนะ หิน พวกนี้ด้วย เอามาเก็บไว้ก่อน ไกลไหมเนี่ย ค่อนข้างไกลอยู่นะ ได้ scrap กับ synthetic armor แฮะ ทีนี้เนี่ยเนื่องจากว่าแบตเราเต็มทุกลูกแล้วครับ <laughs> จะกลับมาเปิดไอ้นี่อีกรอบนะ <laughs> เออ จะได้มีความหวังในการเจอคนบ้าง อ๋อใช่ใช่ เดี๋ยวนะ เออ ให้ยกเลิกการทอผ้าด้วย เดเนียล มา research ก่อนผมต้องการหุ่นยนต์ครับ อืม ผมจะทำชั้นสองตรงนี้ด้วยแล้วนะ ก็คือจะทำเป็นห้องแบตเตอรี่เพิ่มครับ ตั้งตรงไหนดีล่ะ ตั้ง เดี๋ยวนะ <laughs> ชั้นล่างผมวางไง อ๋อ ก็คงจะวางแบบ คล้ายๆกันแหละเนาะ เออ เว้น อะ หรือ <laughs> ลืมกดชิป ปึ๊บ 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 โอเค ปั๊บ ปึ๊บ ปั๊บ อันนี้เราไม่ต้องมีประตูอีกเนาะ โอเค แล้วก็ เอา แค่นี้ก็ได้มั้ง เออ พอเราเปิด ไอ้นี่แล้ว มันมาแล้วครับ ทั้งฝูงเลย ซึ่งไอ้ป้อมเราอยู่ทางนี้อ่ะ มันจะ <laughs> กันไม่ได้ ก็ให้เป็น <laughs> สามทหารเสือของเรามาเหมือนเดิม ทันไหมเนี่ย น้องไล่โจมตีก่อนแฮะ เอ้ย โจมตีสัตว์อื่นก่อนนะเนาะ แล้วก็จะเข้าหน้าหนาวแล้วด้วย อุ้ยตีแรง อุ้ยตีแรง ตีแรง ตีแรง ตีแรงมาก ตีแรงมาก ลาล่าแบบเจ็บเลยอ่ะ โอ้โห มาสร้างกำแพงล้อมรอบครับ โอเค แล้วก็ประตู อืม เรียบร้อย หน้าต่างต้องมีไปห้องเนี่ย ไม่ต้องมีแล้วเนาะ เอ ไอ คาร์บอนนาโนทิวบเนี่ย ควร ควรลงไปข้างล่าง เพราะว่าเราไม่ได้ใช้เยอะขนาดนั้นตอนนี้ ให้อิเล็กทรอนิกส์กับ ซี พี ยู ขึ้นไปข้างบนดีกว่า ซึ่งไอตัว time เนี่ยผมยกเลิกไปเลย เนาะ power cell ด้วยนะ เอา power cell ก็จริงๆควรจะเป็น until ด้วย อืม เออ โอเค แล้วก็มาตั้ง power cell เป็น until สิบ แหมโอเค เทคยอนซอสอีกแล้วครับ ไป เดี๋ยว <laughs> เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เอาลาล่าไปดีกว่า เพราะว่าแดเนียลไปแล้วแบบ ได้แบบพิลึกพิลึกงี้ไม่รู้ อืม ฮันนิ่งกาวเรายังไม่ต้อง เพราะว่าเราอาหารเยอะแล้ว ไป Space Ship อีกทีหนึ่งแล้วกัน เนาะ เฮ้ย detect แล้วครับ detect อีกแล้ว รับสาย รับสาย เยี่ยมมาก เยี่ยมมาก ดูดิ ชี้ไปนู่นเลย ดูดิ เฮ้ย ทำไมมันชี้คนละทางวะ นะหมายความว่าไง อ๋อ ทางเดียวกันอยู่ ทางเดียวกันอยู่ เออ แค่มันแบบดูไกลเฉยๆ เออ โอเค โอเค รับสาย รับสาย รับ รับสาย <laughs> เดนิเอล ควรเอา Assemble ของ แดเนียล ออกด้วยอ่ะ อุ้ย โอ้ เอา ห้าสิบ emergency ration ดีกว่า เนาะ เออ <laughs> แล้วเดนิเอลก็ไม่ไม่มารับสายด้วยนะ ผมว่า contact ไม่ทันว่ะ อันเนี้ย <laughs> มันไปนอนแล้วอ่ะ <laughs> หวังว่าเมโลดี้จะเป็น จะเป็นฮีโร่ของผมอีกรอบหนึ่งนะ คือมันต้องตั้งอะไรวะนะ เขาถึงจะมา contact อ่ะ มัน มันคืออันไหนอะ handle เหรอ ใช่ไหม และแล้วเราก็ <laughs> contact ไม่ทัน <laughs> เอาใหม่นะผมอ่านดีๆก่อน handle เนี่ย rescue berry ใช่ไหม carry dismantling handling อืม lighting supply fuel device open supply fuel device doing mundane task เออ ถ้างั้นเนี่ยผมว่า ควรจะ handle ทุกคนด้วยดีกว่าเนาะ เออ <laughs> แบบว่าใครก็ได้มาว่างรับสายฉันทีอย่างเงี้ย <laughs> โทรมาไม่มีใครรับ <laughs> เสียดายอ่ะ คือแบบ contact ได้สี่ห้ารอบเลยนะ แล้วเราก็แบบ เมินอ่ะ เมินเขาอ่ะ เออ แบบว่าฉันไม่สนใจหรอกนะ นี่ไงใหม่ครับ <laughs> ใหม่มาอีกแล้วมาอีกแล้ว แบบโทรซ้ำโทรโทรซ้ำแบบว่าเมื่อกี้เหมือนเราไม่ว่างรับสายใช่ไหมก็เลยเอ้ยโทรใหม่ ยิงกับเราอ่ะนะ <laughs> ยิงมากเลย <laughs> โอเค Spaceship the Beast ก็ Scrap กับ Summer Clothing ครับ นี่ไงนี่ไง แดเนียลมารับสายแล้ว <laughs> เฮ้ย อะไรอ่ะ The passing by spaceship offer to send rescue pod นะ คือ ช่วยเหลือไปคนหนึ่งเหรอ คือหมายถึงยังไงอ่ะ เอ้ย เดี๋ยวนะ คือ offer to send a rescue pod ก็คือ ส่งมาช่วย ใช่ไหม ส่งมาช่วยคือเขาจะเอาคนเราไปคนหนึ่ง ใช่ไหม หรือว่าเขาจะเอาคนมาช่วยเราคนหนึ่ง เออผม ถ้ายังไงเดี๋ยว ถ้าเขาเอาคนเราไปเนี่ย ผมขอโหลด save ใหม่นะ แต่ถ้าเขาเอาคนมาช่วยเราเนี่ย โอเคนะ อ่ะลองลอง yes ดูแล้วกัน คือ จริงๆด้วยครับ โซล่า เนี่ยเขาบอกว่า คือมันมันไม่ใช่น่าไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจเลยนะที่ว่าไม่สามารถพาเราเนี่ยแบบ evacuate เนาะก็คือแบบอพยพไปได้ทั้งหมดอ่ะก็คือไปได้ทีละคน แล้วก็ตัดสินใจยากมากเลยที่ว่าใครจะไปใครจะอยู่อย่างเงี้ย ทีเนี้ยโซลาเขาก็บอกว่า เขาป้องกันได้ดีกว่าเขาจะเป็นคนสุดท้ายที่จะไปนะ ไม่ว่ากรณีใดนะ ใครก็ตามที่อยู่คนสุดท้ายเนาะ จะต้องแน่ใจว่าเขาจะไม่ถูกทิ้งไว้ที่เนี่ยให้ตายคนเดียว แล้วก็ ก่อนที่แบบความช่วยเหลือจะมาถึงนะ คือ คือเขามาช่วยคนทั้งนั้นก็แสดงว่าเขาจะเอาคนเราไปเหรอ เออเหรอ มันมันจะเป็นเรื่องดีใช่ไหม คือ คือ <laughs> เฮ้ย ถ้า เดี๋ยว อันนี้คือจะเป็นที่จบของเกมเหรอ ใช่ไหม ใช่เหรอ มันก็มันจะทำให้เล่นยากกว่าเดิมนะ คือถึงจะบอกว่า Rescue ไปอ่ะ ใช่ไหม เอ้ยเดี๋ยว อันเนี้ยผม ผมจะเซฟเก็บไว้ เป็นแบบว่า นี่นะ ผมจะตั้งชื่อไว้ว่า เซฟเกมสองนะ คือเอาไว้แบบว่า รอบนี้ผมจะปล่อยให้ไอตัว Rescue Pod เนี่ยมันมันกลับไป แล้วก็จะเซฟไว้ก็คือ ถ้าผมเล่นไปจนสุดแล้วจนไม่มีอะไรแล้ว ผมจะย้อนกลับมาเล่นอันเนี้ย อาจจะเล่นนอกรอบหรือว่าเล่นให้ท่านผู้ชมดูนะ แล้วแต่ว่าใครอยากจะดูต่อก็คอมเมนต์มาว่า เออถ้าถ้าผมส่งกลับไปทีละคนน่ะ สุดท้ายเกมมันจะจบหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ โอเค ผมจะเซฟเก็บไว้นะ อ่ะ ทีนี้ผมก็จะปล่อยให้ไอเนี่ยกลับไปนะ เออ เพราะว่าผมยังไม่พร้อมที่จะเล่นสามคนน่ะ มันคงยากน่าดูเลย แล้วก็ผมลืมคิดไปอย่างหนึ่งว่าถ้าผมตั้งกับ <laughs> ตั้งแบตเตอรี่ไว้ชิดกำแพงเงี้ย แล้วก็จะมาสร้างสร้างได้หรือเปล่า <laughs> ขนาดแค่วางเตียงสร้างไม่ได้เลย เดี๋ยวเดี๋ยวรอดูสักแป๊บนึงก่อนเนาะ แล้วก็จนจะเข้าหน้าหนาวแล้วเนี่ย โซลาก็ยังไม่ไปแต้มสัตว์มาเลี้ยงอีกอะ่ะ มันแปลกมากเลยนะ งงอะ่ะ เออแต้มไม่ได้ ด้วยด้วยที่ว่าเราเราไม่มีไอ้ฟู้ดบูชด้วยละมั้ง คือมันมันทำไมมันเก็บยากมากเลย ก็ไม่เข้าใจนะ งงงงงงงวยอยู่ นี่ไงจริงด้วย สร้าง สร้างไม่ได้จริงด้วย ตรงเนี้ย ติดอีกแกแล้วทำไมอันนี้ยังสร้างได้อะนะเฮ้ยย้ายก็ได้อะ อืม อืม อ่ะ ปวดกระบาลจริงๆเลย Security Signal อีกแล้ว ไปเลย ไปโลด อ้าว <laughs> น้ำมันไม่พอ <laughs> ขาดสองถัง เออต้องหาเก็บเออ มีเอออีกไหม จะต้องการเอออีกแล้วนะ มาตามหาเออที่อยู่ตามพื้นน่ะ อ่า นี่ไง ได้มาแล้ว เก็บเกี่ยวได้ช้าจังเลยอ่ะ หรือว่าผมต้องมีไอ้ ไอ้ ไอ้เนี่ยแบบมหาศาลเลยวะ ต้องมีแบบเยอะมากๆเลยอย่างเงี้ยเหรอ อ่ะ ตั้ง harvest ดูดิ เออ ด้วยที่ว่าตู้เย็นผมไม่พอแล้วด้วยหรือเปล่า เนาะ เพราะแบบดูดิ เต็มเลยนะ ถ้าเอา ถ้าเอาตามตรงอะ แน่นเอียดเลย งั้นควรจะเป็น freezer เพิ่มอีก อีกแถวหนึ่งอย่างนี้ไหม ห้องก็จะมืดไปเนี่ย หันมาทางนี้เนาะ ได้ปะ เออ แบบ ในอนาคตนะเนาะ แต่ว่า มันก็ <laughs> ก็ไม่ได้ใช้อะไรนอกจากเก็บ เก็บอาหารอยู่แล้วอ่ะ เอ๊ะ ถ้าเปลี่ยนเป็นตั้งแนว แนวนี้อย่างนี้ทั้งหมด ก็น่าจะได้นะ งั้นย้ายโต๊ะอาหารก่อนดีกว่า ผมย้ายโต๊ะอาหารมาไว้ฝั่งนี้เนาะ เอ๊ะ ไม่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  ไม่ไม่ ทำไมเราไม่ย้ายตู้เย็นมาฝั่งนี้อะฮะ แล้วก็ตู้เสื้อผ้าเนี่ย อยากย้ายไปไว้ข้างบนเหมือนกันนะ แต่มันแคบแล้วอะ คิดยากจังเลยเนาะ เฮ้ย เรา <laughs> เราสร้างหุ่นยนต์ได้แล้ว <laughs> โอ้โห ใช้เมทัลร้อยหนึ่งอะ เฮ้ย ตัง โอ้ย อุ้ย สวย เป็นดีไซน์ที่สวยมากเลย สวยมาก สวยมาก ผมขอตัวหนึ่งแล้วกันนะ เออ วางตรงนี้ก่อนเลย <laughs> เยี่ยมจริงๆ เออ กลับมาที่การย้ายตู้เย็นต่อนะ ผมจะขยับตู้เสื้อผ้ามา มาทางนี้ก่อนแล้วกัน อ่ะ แล้วก็ย้ายตู้เย็นมา เอ่อ ต้องรอย้ายตู้เสื้อผ้าก่อน อื้อหือ <laughs> เยอะเหมือนกันนะเนี่ยของเราอะ โอเค ย้ายตู้เสื้อผ้าเสร็จแล้วก็ย้ายตู้เย็น อื อ ติดหน้าต่าง โอ้ หน้าต่าง มันโดน <laughs> มันโดนหน้าต่าง <laughs> งั้นก็เอาออกไป <laughs> เอ่อ กลับมาที่การ research อีกรอบหนึ่ง อ๋อ เราทำ force field barrier แล้ว งบตู้เย็นได้แล้วครับ แล้วก็จะใช้เป็น freezer เนาะ ไปเลย ใช้เป็น freezer ไปเลย เออ แล้วก็ อืม กูโจมาบุกอีกแล้ว สองคนก็พอละ ถ้าเป็นกูโจ มาบุกทางนี้ใช่ไหม มา รอนี่เลย อือหือ ตอนวิ่งชาร์จเร็วมาก อือหือ นี่ถ้าแบบ ยิงไม่ทันผมว่าน่าจะ อือหือ <laughs> ก็จะบอกว่าน่าจะมีแบบ ตุยกันบ้างอ่ะ โอเค เออผมก็ <laughs> ย้ายตู้เสื้อผ้าไป ไปอยู่ทางนี้เนาะ ขยับขยับค่อยๆขยับ ตรงนี้จะได้เป็นแบบ freezer เป็นตู้เย็นไปเลย รอดูอยู่นะว่านายจะใช้ทำอะไรได้ดีมากมากขึ้นหรือเปล่า อืม ก็คือ Combat Level สามอ่ะ ของ Survival เท่านั้นนะ ถึงจะใช้ได้ เอ้ย ผมพูดอะไรวะ Survival ที่มี Combat Level สาม ถึงจะใช้ได้นะ เออ <laughs> โอเค มันขี่ทำฟาร์มได้ปะ จริงๆผมอยากให้มันแบบ ขี่และทำฟาร์มได้ด้วยเนาะ คือนอกจากจะเป็น Mesh แล้วเนี่ย มีอะไรเพิ่มอีกบ้างปะ มีเป็น Light Mesh เนาะ Motion เพิ่มไหม ไม่ อืม น่าจะไม่มีเพิ่มละมั้ง จริงๆอยากได้หุ่นที่ทำฟาร์มกับอะไรได้เงี้ย มีฝนดาวตกฮะ เอ้ย ฝนอุกกาบาตนะ <laughs> Meteor Rain นะ เออ ร่วงมาเลย <laughs> ร่วงมาเลย แล้วก็ผมว่าผมจะไม่รอทดลองละ ผมจะ สร้างอย่างเงี้ย รอบฐานผมเนาะ แล้วก็ผมก็จะ ยุบ ไอ้ฐานตัวเนี้ยลงไป เพื่อที่ว่าผมจะได้แบบ เอ่อ ดูแลมันได้ได้ง่ายขึ้น เพราะตัวนี้ ตอนนี้อย่างเงี้ย มัน มันออกจะกว้างเกินไปสักหน่อยหนึ่ง แต่ว่าผมจะเลี่ยงไม่ได้ที่ว่าไอ้ตัวแอนเทนาผมอ่ะ มันจะต้องห่างกันอย่างเงี้ยเนาะ เนี่ย เนี่ย อย่างเงี้ย คืออาจจะปรับ ให้มันบอลลูนผมมา มากองกันอยู่ตรงนี้ก็ได้ อย่างเงี้ย แล้วก็ตัด ตัดไอ้ตรงเนี้ยออกปุ๊บ แล้วก็บอลลูนมากองกันไว้ตรงนี้อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ย ใช่ อืม ใช่ เอ่อ ต้องย้ายก่อนวะ หรือว่าต้องสร้างก่อนวะ ผมว่าการสร้างก่อนจะเป็นสิ่งที่ดีครับ เอ่อ <laughs> พังอีกแล้ว สร้างอีกแล้ว สร้างสร้างทำทำโละโละซ่อมๆอยู่นั่นแหละนะ <laughs> ไม่ไปไหนสักทีอะ <laughs> หรือว่า ต่ออย่างนี้มาดีกว่า เนาะ เออ ผมว่าต่อ ต่อไอ้ชั้นเนี้ยออกมาดีกว่า แน่ แน่ น่าจะดีกว่าการที่แบบ อันนั้นน่ะนะ เดี๋ยว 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 ขอวัดก่อนได้ไหม ตัวเนี้ยผมเป็น มันวัดได้ไหม ไม่ได้แฮะ หนึ่ง เออ นับเองก็ได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง นะ เป็น สิบสอง คูณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสอง คูณสิบสอง แฮะ อะไรผมจะทำแม่นขนาดนั้นวะ โอ้ยติดเสาไฟครับ กว้างเหมือนกันนะเนี่ย ไม่ใช่ว่าไม่กว้างนะ โอเค เดี๋ยวโละเสาไฟตรงนี้ออกก่อน ไป Security Signal รอก่อนแล้วกันนะ เออ แดเนียลไป เพราะว่ามันไม่ได้บุกเรามาสักพักนึงแล้ว ผม ผมกลัวอยู่ว่า <laughs> จะส่งใครไปที่แบบมีความสามารถในการต่อสู้อะ แล้วมันจะมาบุกเรา แบบรออยู่ เอ้ย ฉันรออยู่นะว่านายจะส่งพรรคพวกออกไปใช่ไหม <laughs> ส่งปุ๊บฉันก็บุกแป๊บเลยอย่างเงี้ย เดี๋ยว Security Signal เสร็จแล้วผมก็ จะให้ไปเก็บไอ้ Spaceship Debris ตัวนี้เนาะ นี่ไง เห็นไหม <laughs> พูดแล้วไม่มีผิด โอ้ย ร้อยเจ็ดสิบห้าตัว โอ้โห ร้อยเจ็ดสิบห้าเลยเหรอ เฮ้ย เดี๋ยวลอดมาทางนี้ เนอะลอดมาทางนี้ ตอนนี้กี่โมงเนี่ย สิบหกใช่ไหม สี่โมง ถ้างั้นต้องไปใส่ เออ เดี๋ยวก่อน อันดับก่อน อันดับก่อน ไปใส่ใน Goggle กับ สเปียร์ก่อน เออ โอเค เฮ้ย มัน มันจะบุกเลยปะเนี่ย ดูมันเดินมาแบบ เพราะมันลุมกิน น้องอันเฟ้นก่อนนี่ว่า เฮ้ย ผมว่า ผม <laughs> ไม่ได้แล้ว มันเยอะเกินว่ะ ผมเอา เอามาตั้งรับรอก่อน คือ ร้อยเจ็ดสิบห้า ตัวเลยเนี่ย คืออันตรายมาก อืม ดูดิ ดูที่มันสนใจเราดิ โอ้โห ดูดิยิง เออ สตัน ยิง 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 ยิงไป ยิงไป มืดอะ มืด มืด แสดงว่าไม่ทันได้ใส่ในก๊อกเกิลนะ โอ้ยเหลืออีกตั้งร้อยกว่าตัว โชคดีที่เป็นสกาลาเบยอ่ะ ผมไม่อยากนึกเลยถ้ามันเป็นไอ้พวกไชเกอร์อะไรอย่างเงี้ย ที่เหลืออีกตั้งร้อยตัว เดี๋ยวถ้ามันขึ้น Animal Attack แล้วเดี๋ยวผมจะถอยกลับไปที่บ้านเลยนะ เฮ้ย มันมาแล้ว มันมาจริงๆด้วย ถอย อือหือ เออ เฮ้ย ป้อมปืนผมได้ผลเว้ย เออ แต่ Flak Cannon ไม่ทำงาน เอ้ย เพราะว่ามัน turn turn off อยู่หรอกเนี่ย เออ เฮ้ย สุดยอด เยี่ยมมาก เฮ้ย แจม แจม เป็นไงป้อมปืน อืม มันมาตีข้างนี้จริงด้วยเว้ย เฮ้ย แจ่มมาก เยี่ยมมากเลย เออผมชอบว่ะ แล้ว โอโอเค เออมีเกาะด้วยนะ แล้วก็ laser pistol ครับ เออ โอเค เอามา เอามา เฮ้ย แจ๋วว่ะ เฮ้ยดีมากเลยอะ <laughs> อาหารแบบ ซุปเปอร์อาหารเนี่ย นะถ้าหมดเลยแล้วกันถ้าถ้าไหวนะแบบถ้า butcher ไหวก็เอาหมดเลย นี่ถ้า flak cannon ทำงานด้วยนะบอกเลย อย่างแจ่มอะ สุดยอดครับป้อมปืนผมโอเคเลยเออตั้งอย่างนั้นตั้งแต่แรกก็ไม่ต้องมาคอยวิ่งหนีไปวิ่งหนีมานะ ถ้างั้นก็ จะจะเริ่มทำการโปรเจกต์ยุบครับ แล้วก็มาทำอันนี้ก่อนเนาะโอเค บันไดต้องต้องมีใช่ไหม ต้องมีปะแบบนี้ หรือว่า <laughs> ไม่ใช่ดูขัดแย้งกันไหมเนี่ย นะ กด Z ได้ปะ เพื่อ change for level เนี่ย ไม่ได้เนาะ งั้นก็เป็น ทางนี้แล้วกันเออเผื่อใครอยากจะแบบเดินต่อหรืออะไร